สวัสดีค่ะสำหรับคนที่มีโรคปวดหลังนะคะ ปวดหลังเรื้อรังไม่หายนะคะ ปวดกล้ามเนื้อปวดเส้นเอ็นเรื้อรังทั่วตัวนะคะ ก็วันนี้ค่ะเกดก็มีท่ายืดง่ายๆมานะคะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยค่ะ มีไปแต่ตัวค่ะ ตอนนี้เกดอยู่ที่สนามเด็กเล่นนะคะ ก็เกดหายแล้วค่ะ แต่เกดก็ต้องยืดอยู่เป็นประจำนะคะ เกดใช้เวลาวันละแค่ห้านาทีนะคะ ช่วงนี้ในการยืดนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะค่ะ ยืดน้อยๆ แต่ยืดบ่อยๆนะคะ จะทำให้อาการปวดของเรานะคะ ดีขึ้นแล้วก็อาจจะหายได้ในที่สุดค่ะ ซึ่งเกดก็ทำมาอยู่เรื่อยๆนะคะทำมาแทบทุกวันแหละอ่าก็มีบ้างที่ไม่ทำแต่ก็สุดท้ายก็ต้องกลับมาทำทุกวันนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้อาการปวดนะคะกำเริบค่ะ อ่ะนี่นะคะ ใครที่มีอาการปวดหลังคอบ่าไหล่นะคะ ปวดเอวนะคะ แล้วก็เจ็บปวดแสบเส้นหน้าท้องนะคะ คือเกดเป็นโรคไอ้กล้ามเนื้อ อ่ากล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นอักเสบเรื้อรังใช่ไหมอ่าเราก็ต้องมีการยืดเหยียดกันทุกวัน เกดไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ เกดจะใช้การยืดเส้นเอาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จับไว้ให้มั่นนะคะ อันนี้เกดจับกับเสาของชิงช้าค่ะ อันนี้อยู่สนามเด็กเล่นค่ะ ดึงตัวเองขึ้นมานะคะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้แหละ เนี่ยค่ะ คลายเส้นคลายกล้ามเนื้อได้ดีค่ะ ทำงานมาทั้งวันแล้ว นั่งอยู่กับคอมนานๆไม่ดีนะ นี่ค่ะ อันนี้ท่านี้นะคะจะเป็นท่าที่เกดเอาไว้ยืดเส้นหน้าท้องค่ะ เกดเคยเจ็บปวดแสบทรมานหน้าท้องมากๆมาแล้ว แบบทรมานมาก แบบอยู่เฉยๆไม่ได้เลยค่ะ ต้องขยับหน้าท้องตลอดนะคะ เกดก็ต้องเนี่ยค่ะทำท่านี้เพื่อยืดเส้นหน้าท้อง ยืดเส้นหลัง แล้วก็ยืดแขน แล้วก็ยืดของหน้าขาด้วยนะคะ ท่านี้ดีมากค่ะ ลอง adapt กับอุปกรณ์ที่บ้านดูนะคะ เนี่ยค่ะ ทำอยู่เรื่อยๆค่ะเกดถ้าไม่อย่างนั้นอาการกลับมาแน่นอนค่ะ ถ้าเกดหยุดยืดไปสามวันนะ บอกเลยว่าอาการกลับมาปวดแน่ๆค่ะ ตอนนี้นะคะไม่ต้องกินยาคลายเส้นหรือคลายกล้ามเนื้อใดๆแล้วค่ะ ใช้การยืดเส้นช่วยเอาค่ะ ในทุกๆวัน ค่ะ ใกล้จบแล้วค่ะ คือคลิปสั้นๆ คลิปนี้เกดทำสั้นๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าท่าไม่ต้องเยอะท่าไม่ต้องมาก แต่ว่ารักษาได้จริงนะคะ แล้วก็คลายปวดคลายเมื่อยได้จริงค่ะ สุดท้ายก็จะยืดเส้นขาตัวนี้ทำขาให้ตึงเข้าไว้นะคะ เพื่อที่ว่ามันจะต้องไปดึงกับเส้นสลักเพชรให้มันลงมา ไม่ให้มัน ยึดติดกล้ามเนื้อบิดอะไรอย่างเงี้ย ทำทั้งสองข้างเหมือนกันนะคะ ยืดให้ตึงนะคะ ยืดให้สุดค่ะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคลายนะคะ คลายด้วยการ เหวี่ยงสะบักกันนิดนึง เขาเรียกเหวี่ยงเอวเหวี่ยงสะบัก ท่านี้ค่ะ จะทำให้แบบคลายปวดหลังนะคะ คลายอาการกลึง ตึงของกล้ามเนื้อหลังค่ะ ยกไหล่นิดนึงนะคะ ให้มันคลายนิดนึงค่ะ หมุนเอวนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะเกดก็จะ ในเรื่องของ เอส ไอ Joint นะคะ นี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ทำทุกๆวันค่ะ ดีทุกๆวันค่ะ อาการปวดเมื่อยหายแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามค่ะ